สวัสดีครับวันนี้เราจะมานำเสนอกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งนะครับกางเกงยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งตัวนี้นะครับรหัสยี่สิบห้างานประเทศเม็กซิโกนะครับตัวนี้จะเป็นสีเขียวออกกลางๆไปหาน้ำตาลนะ จะเป็นสีสวยๆนะครับตัวนี้สีพิเศษนะครับ
เดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวไม่มีสิทธิ์
นี่นะครับบางท่านอาจจะเรียกว่าสี midnight ก็ได้นะครับตัวนี้สวยครับ
ตามตามคลิปเลย
ขนาดตามป้ายนะครับ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง นะครับนี่ขนาดตามป้ายนะครับแล้วก็ขนาดวัดจริงนะครับ ขนาดวัดจริง เอว สามสิบสี่ ยาวทั้งตัว สี่สิบจุดห้า ปลายขา แปด นิ้ว เลขกระดุม สี่ศูนย์สามสอง ราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ อ่า นี่นะครับสวยๆ นี่มีกระดุมให้ดูด้วยนะครับอ่า งานรีวายห้าศูนย์หนึ่งจะเป็นงานกระดุมอย่างเดียวนะครับไม่มีงานซิปไม่มีงานอย่างอื่นนะครับ มาดูป้ายประเก็นกันนะครับ นี่รายละเอียดด้านนอกนะครับป้ายประเก็นรุ่นห้าศูนย์หนึ่ง ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง นะครับ ป้าย Red Tab Skin Levi นี่นะครับ สกิน Levi ลายขานะครับอ่า นี่นะครับลายขา นี่ปลายขานะครับ ดูริมปลายขาด้านใน นี่นะครับริมโค้งนะครับ นี่ ริมโค้งนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับ สวย แล้วก็การเย็บปลายขาเป็นการเย็บแบบซิงเกิลหรือการเย็บแบบด้ายเดียวนะครับ รายละเอียดด้านนอกหมดแล้วเรามาดูรายละเอียดด้านในนะครับ มาที่จุดแรกนะครับจะเป็นป้ายแคร์ นี่นะครับป้ายแคร์ตัวนี้บ่งบอกถึงที่มาของกางเกงยีนตัวนี้นะครับนี่ Made in Mexico นะครับ สวยๆนะครับ ขนาดของกางเกงนะครับ สามสิบสี่คูณสามสิบสอง คือ ดับเบิลยู สามสิบสี่ แอล สามสิบสอง นั่นเอง อ่าส่วนด้านหลังใบแรกนะครับ นี่จะเป็นวิธีการเก็บรักษา วิธีการซักวิธีการรีดนั่นเอง
แสงกลางกล้อง
แล้วก็นี่นะครับใบที่สอง ใบที่สองนี่ด้านหน้านี่จะบอกเลขกระดุมนะครับ นี่ ด้านหน้าจะบอกเลขกระดุมนะครับ อ่าด้านหลังจะเป็นใบ พี โอ รหัส พี โอ รหัส ผ้านั่นเองนะครับ อ่า แล้วมาดู กระเป๋าด้านในซ้ายนะครับนี่จะสกรีนนะครับเพื่อการันตีว่ารีวายมีความเป็นมามากกว่าหนึ่งร้อยปี นี่นะครับ อ่า ป้าย Red Bat นะครับ ป้าย Red Bat พร้อมแถบ Silver Lining นะครับ นี่คือป้าย Red Bat นะครับ นี่ส่วนใบนี้จะเป็นป้าย Silver Lining นะครับ นี่แถบ Silver Lining ตรงนี้ เราอาจจะเอากล้องขยายแว่นขยายหรือกล้องส่องพระส่องดูนะครับ นี่ ว่าตรงนี้เขาเขียนไว้ว่าอะไรนะครับ อ่า
แอลเอสแอนด์
ถ้าสน
Co ก็มาจาก
มันจะเป็นอาจจะเป็นชื่อบริษัทที่เขารับผลิตก็ได้ครับ
เป็นชื่อเลย
อ่า
ชื่อบริษัทเลยคือ
ข้างหลังจะมีเขียนไว้ว่า แอล เอส แอนด์ Co อ่า
โคก็มาจาก Levi Strauss and Co นั่นแหละคือเต็มๆเลย
นี่นะครับ ถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกางเกงยีนตัวนี้นะครับ ติดต่อที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ ขอบคุณครับ